ครับ สวัสดีนะ สวัสดีอีกรอบเนาะมาดูแต้ม10หน่วยล่างกันเนาะนี่แต้มล่างนะ10หน่วยนะ งวดที่ผ่านมานี่ เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะ ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้สูตรเดิมอยู่เนาะ งวดที่มาออกมา00เนาะแต้มล่างแต้ม0เนาะ7 2 6 1 2 3 9 4 6 2นะไอ้1กับ2นี่ดับประจำนะแต้มล่างเนี่ยดูด้วยนี่ครับ นะ ให้ดับประจำนะแต้ม1แต้ม2มายากนะครับนี่ แต้ม1กับแต้ม2มายากเราก็ตัดดับไปได้เลยเนาะเยอะนะนี่พูดถึงยาวเหยียดมาเลยนะครับตั้งกี่งวดนะครับนี่21งวดยังไม่หลุดเลยนะครับนี่ครับ นะ21งวดยังไม่หลุดเลยเนาะ นะครับมา21งวดยังไม่หลุดเลยงวดที่ผ่านมานี่เหลือ3ตัวมั้งนะมี0ด้วยแต้ม0ด้วยนะเหลือ058นะ580ประมาณนี้นะไปดูคลิปเอาเนาะลงไปแล้วเนาะ ไปย้อนดูนะครับว่าดับอะไรบ้างนะแต่ว่าน่าจะเหลือ085นะ หรือ580ประมาณนี้แหละครับเนาะเหลือนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ2ตัวล่าง แต้ม2ตัวล่างนะแต้ม10หน่วยล่างนะครับนี่แต้ม10หน่วยล่างเนาะนี่ไล่มาเลยนะครับนี่ แต้ม3ในช่องนี้นะครับ นี่ครับ ไม่มี3ไม่มี7นะครับ นี่ ไม่มี7นี่นะครับไม่มี9นะดูเอา ไม่มี7นะวงเล็บนี่นะครับช่องวงเล็บนี่ครับนี่เห็นปะ ไม่มี7นะครับดูแต้ม7แต้ม6ก็ไม่มี6นะครับชมได้เลยนะ แต้ม5นะครับแต้ม5นะ แต้ม9นะครับไม่มี9เนาะ แต้ม6ไม่มีนะไม่มี6นะครับนี่แต้ม6ไม่มีนะแต้ม8นะครับแต้ม8มาไล่มาเลยครับไม่มี8นะ แต้ม6นะครับแต้ม6อีกนี่ครับ60ไม่มีเลยนะ แต้ม6อีกเหมือนกันนะครับไม่มี6นะดูเอาได้เลยนะ แต้ม4นะครับ3กับ1เป็น4นะครับ ไม่มี4นะครับดูนะครับผมนี่เลย แต้ม7นะครับ8กับ9แต้ม7นะไม่มีนะครับไม่มี7นะ แต้ม3นะครับ2กับ1เป็น3นะครับไม่มีนะครับไม่มี3นะ4 6แต้ม0นะครับไม่มี0นะครับ นี่เห็นปะ แต้ม8ไอแต้ม0นะนี่ก็0นะครับนี่0อีกไม่มีนะไม่มี0นะครับนี่ผ่านนะครับ แต้ม3นะครับแต้ม3นี่ครับ ไม่มี3นะแต้ม3ก็ไม่มี3เช่นเดิมนะครับแต้ม0เหมือนกันนี่แต้มนี้ก็0นะแต้ม0นี่จะมา โอ้มาบ่อยนะเนี่ย1 2 4 0แล้วนะ3 7นี่ก็แต้ม0นะครับไม่มีนะไม่มีแต้ม0นะครับ แต้ม4นะครับ5 9 4นะครับนี่ไม่มีนะไม่มี4นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแต้ม0นะครับ0 0นะครับแต้ม0เนาะไม่มีนะ ไม่มี0นะครับ แต่งวดนี้นะครับดับสูตร1นะครับสูตร1ดับ0สูตร2ดับ5สูตร3ดับ9 สูตร4ก็เป็น4นะ4 1กับ2นะ สูตร5นะ0สูตร6ก็0สูตร7ก็3 5นะครับ สูตร8ก็9นะครับตีว่า10สูตรนะครับเพราะมันแทรกที่สูตร1นี่สูตร1นะ0นี่น่าจะมายากเนาะในงวดนี้ไม่มีแล้ว แต้ม0นะดับไป3สูตรเลยนะครับนี่1 2 3สูตรนะ นี่เลยครับตามเปอร์เซ็นต์นะครับ0ดับไป3สูตรนะ แล้วก็ลอง5แล้วก็9นะครับเปอร์เซ็นต์เท่ากันเนาะ แล้วก็2สูตรนะครับนี่1นะครับ1 1สูตร1 3 3สูตร1นะครับ3สูตร1แล้วก็9 9 9 9ไป2สูตรนะครับ9นะ5 5ก็ไป2สูตรเหมือนกันนะครับ5ก็2สูตรนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็0 0นี่คงมายากนะงวดนี้แต้ม0นะครับถ้ามาก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะแต่งวดนี้เหลือเยอะอยู่นะ ก็แต้ม2นะครับ2ก็สูตร1นะครับนี่ครับคู่นี้เนี่ย แต้มประจำนะครับที่มายากนะใครจะไปซื้อนะ ไม่รู้ล่ะ0บวกไม่รู้ว่าเลขอะไรก็แล้วแต่นั้นถ้าแต้ม1กับ2ให้รวมกันได้1กับ2นี่คือมายากนะยังไม่เคยผิดเหมือนกันนะอันนี้ลองผมลองคิดอยู่สูตรตายตัวเลยนะตัวเนี้ย ไม่มานะครับแต่พวกนี้นะใช้ได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8เนี่ยนะครับนี่นับไปด้วยนะครับเนี่ยแต่ไม่ใช่อันนี้ตายตัวนะอันนี้ไม่ใช่ตายตัวนะครับอันนี้ตายตัว1กับ2คือตายตัวเนาะ ก็จะเหลือดับ0 5 9 3 1 2ครับเหลือ6 7 8 4นะครับแต้มวันนี้เหลือ6 7 8 4นะครับงวดที่ผ่านมาน่าจะ580นะครับเหลือถูก0นะแต่งวดนี้ก็6 7 8 4นะ2ตัวล่าง10ไปแล้ว10ล่างไปแล้วหน่วยล่างไปแล้วเนาะเหลืออะไรก็เนี่ยใช้แต้มนะครับนี่ตัดถ้าใครชอบแต้มนะ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลง2ตัวนะ พอลงครบละ2ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลง2ตัวให้เนาะ โอเคนะครับวันนี้10ล่างลงแล้วหน่วยล่างลงแล้วเนาะแล้วก็แต้ม10หน่วยล่างนะครับ ลงเรียบร้อยให้ครบแล้วนะครับผมใครจะไปใช้ ตัดแต้มเลขตัวเองก็ได้เลยนะไม่ห่วงนะครับทำดูได้เลยนะ โอเคนะงวดนี้ ถ้างวดนี้งวดที่22อ่ะถ้าเข้าก็ยังเดิน งวด21มันเดินต่อเนาะเพราะงวดที่แล้วมันเห็นกันอยู่นะ ลงในช่องมาให้ดูแล้วเนาะงวดนี้งวดที่แล้วมันน่าจะเหลือ580นะ805หรืออะไรไม่รู้เลยแต่มันเหลือมันมี0นะครับนะแต้ม0คือ00ได้เลยนะแต้มล่างวันนี้เหลือ6 7 8 4วันนี้เหลือ4ตัวนะเปอร์เซ็นต์ก็มี80แล้วนะงวดที่แล้วมัน3เหลือ3ตัวยังเข้าเลยเนาะ โอเคนะครับผมขอให้โชคดีกันนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่นะพรุ่งนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับโอเคครับสวัสดีครับ